เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะมา บอกวิธีการเช็คเจ้า ไฮ โล เพรสเชอร์ นะครับ เป็น ไฮ โล เพรสเชอร์สวิค นะครับ ไฮ เพรสเชอร์สวิค แล้วก็ โล เพรสเชอร์สวิค นะครับ ว่าวิธีเช็คเช็คยังไง แบบไหนเสียหรือไม่เสียนะครับ ตัวนี้เป็นของใหม่นะ ของเก่าพอดีใส่เครื่องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวของใหม่ อ่า สิ่งที่เราจะต้องมีในการตรวจเช็คนะครับ ก็อ่ะ ไฮ โล ไฮ ตัวหนึ่ง ไฮ เพรสเชอร์ โล เพรสเชอร์ นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องมีเกจนะครับ เป็นไม่จำเป็นต้องเป็นดิจิตอล เป็นเกจเข็มก็ได้ นะ อ่ะ ปรับเป็น พี เอส ไอ นะครับ แล้วก็ต้องมี มิเตอร์นะครับ มิเตอร์อะไรก็ได้ครับ มิเตอร์วัดค่าโอห์ม ปรับเป็นวัดค่าโอห์มนะครับ เรามาดูกัน อ่ะ แล้วเราก็เราจะวัดเจ้า low pressure ก่อนนะ low pressure ก็จะมีสายมาสองเส้นนะครับ อ่า เราก็ วัดเข้าไป เราวัดค่าโอห์ม นะครับ ว่า ขึ้นไม่ขึ้น อ๋อ ของอีกอย่างที่เราจะต้องมีก็คือไนโตรเจนนะครับ เพื่อเพิ่มแรงดัน ในการตรวจวัด อ่ะ เมื่อเรา เอาสายเช็คแล้วนะครับ อ่า ดูที่นี่นะครับ นะครับ อันนี้มันจากอยู่นะครับ มันไม่ต่อนะครับ เช็คมิเตอร์ อ่า ต่อนะครับ เราไม่ต้องสนใจเรื่องค่าโอห์มนะ ว่ามันกี่โอห์ม กี่เค ไม่ต้องสนใจมันครับ ดูแค่ว่ามันต่อหรือไม่ต่อเท่านั้นพอ ไม่ค่อยแน่นนะ ไม่มีที่คีบ ต้องใช้แบบที่คีบ
เอาแล้วขี้ไปกูไหม
ไม่เป็นไร แบบเดียว เสียบโอเค อ่ะ อ่ะ วัดเจ้า low pressure ก่อน
มันชนกันไหมกู
low pressure นะครับ โดยปกติแล้ว low เจ้า low pressure เนี่ย มันจะต้อง ถ้าไม่มีแรงดันนะครับ หรือแรงดันต่ำ มันจะต้องจาก นะครับ มันจะต้องจาก เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะใส่แรงดันเข้าไป เมื่อแรงดันเข้าไป มันก็จะต่อให้นะครับ ต่อวงจรให้ เราเปิดไนโตรเจนนะครับ ดู ดูที่เกจนี้นะครับ ตอนนี้แรงดันยังศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็ค่าโอห์มยังไม่ขึ้นนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะ เพิ่มแรงดันเข้าไปนะครับ ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับ หกสิบ ยังไม่ต่อนะครับ low pressure ยังไม่ต่อนะ เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็นของ อาร์ สามสอง นะครับ
อืม
อ่ะ low pressure ต่อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขขึ้นแล้ว low pressure ต่อที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ก็คือถ้ามีแรงดัน
แรงดัน
หนึ่งร้อยยี่สิบ ขึ้นไป มันจะสั่งให้วงจรทำงานนะครับ
มันถึงจะต่อ
แต่ถ้าแรงดันลดลง อ่า เดี๋ยวเราจะดูอันนี้ไว้นะครับ กับอันนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะปล่อยแรงดันออก เมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ แรงดัน ลดลง อ่ะ ประมาณหก ประมาณเจ็ดสิบอ่ะ
มันปิดเหรอ
อ่า ถ้าแรงดันด้าน low นะครับ ต่ำกว่าเจ็ดสิบ เจ้าตัว ไฮ อ่า low pressure มันก็จะตัดวงจรเลย คอมเพรสเซอร์ก็จะหยุดทำงานนะครับ พวกนี้จะป้องกันกรณีที่น้ำยารั่ว คอมเพรสเซอร์จะได้ไม่เดินฟรี จะได้ไม่พังนะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเราลองปล่อยแรงดันเพิ่มเข้าไปนะ อ่า เราจะเพิ่มแรงดันเข้าไป อ่า สมมุติว่าเราเติมน้ำยาเพิ่มเข้าไป อ่ะ
อืม
พอ หนึ่งร้อยยี่สิบ ปุ๊บก็จะต่อนะครับ low pressure ก็จะต่อ วงจรก็จะทำงาน คอมเพรสเซอร์ก็จะกลับมาเดินเหมือนเดิม นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปล่อยออกอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เจ็ดสิบสองนะครับ วงจรยังต่ออยู่ ตัดอ่ะ ตัดปะ
อืม
อ่ะ <coughs> ประมาณต่ำกว่าประมาณเจ็ดสิบอ่ะ หกสิบห้า มันจะตัด วงจรจะตัดการทำงาน
อืมนี่มันตัดแล้วเนี่ย
อ่า เนี่ยครับ มันตัดไปละ อ่ะ อันนี้ low pressure นะ
หน้าตา
สำหรับ low pressure low pressure ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกัน แต่ว่าสีจะไม่เหมือนสีสาย
อ๋อ
จะเป็นสีฟ้า อันนี้จะเป็น low low pressure อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดู high pressure จำไว้นะครับ <coughs> low pressure แรงดันต่ำตัด แรงดันสูงขึ้นต่อ
อืม
นะครับ low pressure นะ มันจะตรงข้ามกับ high pressure อ่ะ เดี๋ยวมาดู high pressure high pressure ตอนนี้ไม่มีแรงดันนะ แรงดันต่ำ อ่ะ คราวนี้ high pressure แรงดันต่ำนะ มาดูกัน อ่า เห็นไหมครับ นี่ต่ออยู่เห็นไหม แรงดันยังไม่มีเลย ไฮ pressure จะต่อแรงดันที่แรงดันต่ำพอแรงดันสูงเกินมันก็จะตัดอ่ะเดี๋ยวดูนะครับผมจะ เพิ่มแรงดันเข้าไปให้ดูให้มันตัดนะครับดูว่ามันจะตัดที่แรงดันเท่าไหร่ถ้า ไฮ pressure สูงเกินมันก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์หยุดทำงาน เพราะว่าป้องกันคอมเพรสเซอร์เสีย <coughs> อ่ะ ร้อยยี่สิบห้าแล้วยังไม่ต่อนะครับ เอ้ยยังไม่ตัดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับคอมเพรสเซอร์ทำงานสมมุติว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วระบายความร้อนไม่ได้ หรือพัดลมคอยล์ร้อนไม่หมุน
อืม
นะครับ ไฮก็จะสูง
ความร้อน
อ่าสูงขึ้นนี่คอมทำงานแรงดันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับว่ามันจะตัดที่เท่าไหร่ สามร้อยแล้วครับสามร้อยแล้วยังไม่ตัด สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยแปดสิบสามร้อยเก้าสิบ ดูนะครับ สี่ร้อย สี่ร้อยยังไม่ตัดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยยังไม่ตัด อ่ะหกร้อยตัดนะครับ
อืม ตัดที่หกร้อย
อ่าตัดที่หกร้อยนะครับ ถ้าคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วแรงดันด้าน ไฮ สูงเกินหกร้อย
อ่ะ สาม สอง
ไฮเพรสเชอร์ก็จะสั่งตัด
หนึ่ง